มาที่หน้าเป็นเจ็ดเจ้าพอขยับออกมาที่หน้าเจ้าโน่ แล้วดูครับโอ้โห ไปดูกับเจ้านิว ว้า โอเคขอโทษขอโทษกันเอาวิทยาผู้รักษาประตูชื่อนาวาเอาละครับเล่นทักทายแล้วเรียก เอา โอ้โห ฟีฟ่าเอาละครับมาแล้วเจ้าโน่ขยับออกซ้ายซ้ายเรียบไม่ได้โอ้โห แล้วเปิดท่ามาเก็บไม่ได้เจ้าโน่ชิปมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านนะเอาละครับมาที่ด้านเจ้าโน่แล้ว ขยับมาเอาละครับเจ้าโน่ขยับมา92ไปเลยได้เจ้าฟุ๊กแล้วมาเลยได้ฟีโน่เอาละครับฟีโน่ฮะขยับแทงช่องมาว่าเอาละครับเจ้าเอ๋ ยังไงบังแล้วพิงแล้วบังพิงมาจังหวะนี้ยังไม่ได้เอาละครับมาดูที่หน้าเจ้าดิวเอาละครับตัดกลับมาฟีฟ่าให้ไปหน้าฟีโน่ไม่ได้แล้วยังติดเอาละครับมากี้คนเดียวเอาแล้วขยับมาขวามาทางด้านเจ้าฟีโน่เอาละครับฟีโน่ขยับแล้วยังอยู่เจอกับทางด้านเจ้าฟุกหักยังบอลขยับมาที่หน้าฟีโน่ เอาละครับนี่เจ้าโน่ฮะเอาละครับจะบีบครับตีบอลกลับไปเลยนะเจ้าโน่ฮะ เอาละครับเจ้าโน่ลองยัดดาวหูแม่ เอาละครับมาที่ด้านหมายเลข10ครับเจ้าโน่ ทีสุดท้าย เอาละครับขยับออกแกนขวาไปไม่ได้ปากเกมไป เอาละครับนี่ครับเอาทางด้านได้ผู้รักษาประตู นี่ครับเป็นนาวาฮะ แล้วอยากเป็น เอาละครับพี่กีก็มาใส่ขวา เอาแล้วตัดกลับมาที่ด้านเจ้าโน่แล้วก็เลี้ยวเลี้ยว แล้วไหลมาจังหวะนี้ ก่อนนะไฟด้วย ไอ้เอิร์ธ ต้องกลับจะบีบย้อนกลับมาเนี่ยฮะ เอาละครับเราแหวกไปแล้วหมายเลข10เอาละครับเจ้าโน่ ให้มา เจ้าโน่เลี้ยวเลี้ยว เอาละครับ2-0นะให้สมองบอล ขยับไหลออกซ้ายโดนดักได้เจ้าโน่ เอาละครับดีแล้วดูจังหวะนี้เจ้าพอดเลี้ยว โอ้โหที่10ครับวิทยาขยับออกมาแล้วได้เจ้าโน่ใส่ซ้ายเอาละครับยังติดบล็อกนี่ฮะ เอาละครับมาที่แล้วเจ้าโน่ครับนี่ฮะ ขยับออกมาแล้วได้11แล้วเป็นเจ้าบีม เอาละครับมาที่เจ้าโน่ครับหมายเลข10ขยับออกมาที่ด้านหน้าแล้วแทงช่องมาที่ด้านเจ้าโน่เอาละครับดูครับ1-2จังหวะนี้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอาเลย3-0นะให้สกอร์บอลทำงานด้วย